โลตินเหมือนจะมีเด็กที่น่าสนใจอยู่ในเมืองนี้นะนั่นน่ะสินะเมือรู้สึกถึงจิตสังหารอยู่รอบตัวตลอดเลยเดี๋ยวอีกสักพักจะมีคนเอามีดขี้คอนะระวังตัวด้วยเหมือนจะมีของเล่นใหม่มาให้เล่นสินะเนี่ยเล่นสินะได้เวลาสนุกแ,แล้วนละ่วนะ แ,แน่แใจยิ่งกันก่อนสิครับพวกแกเป็นใครเดวเร็วกันจังเลยนะจะเย็นเย็นก่อนนะพวกเรามาจากโรงเรียนมิดไนท์ไฮสคูลน่ะเอ๋ฮะเราพ่อแกมาที่นี่เพื่ออะไรหรอถามที่นี่ก็ไม่ได้เป็นสนามเด็กเล่นให้พวกแกมาเดินเล่นสนัยนี่นะพวกผมมีข้อเสนอม,มาให้ครับสนใจมาร่วมเรียนกับพวกเราไหม ฟร์นน่ฟร์อนอยากไปไหมไปไปผมอยากไปเฮ้ยจนได้สินะได้ยินเราได้ยังเราพ่ออาจารย์งั้นเดี๋ยวพวกผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวก็ผมขอไปเอาตุ๊กตาก่อนได้ไหมอืมได้สิ เด็กพวกนี้เก่งกล้ากันจริงๆเลยแล่นเอามีที่คอพวกเราเลยอ่ะนั่นนะสินะถ้าฟงังดูไม่บอกก็นึกไม่ถึงว่าจะเล่นเอามมดมาจี้คอกันแต่มีนิสัยแบบนี้ก็น่าสนใจดีนะน่าสนใจจริงๆหวังว่าเด็กๆทั้งสองคนจะสนุกกับโรงเรียนนะนี่